สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube Application TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะตลอดช่วงเวลาของรายการเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยนะคะเริ่มต้นจะมีคำแนะนำถึงอาหารที่จะเป็นตัวช่วยทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นในขณะเดียวกันก็จะบอกถึงอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงด้วยเพราะจะส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับถ้าหากกินเข้าไปในขณะเดียวกันจะมีตัวอย่างของผู้นำดิจิทัลเพื่อที่จะเดินหน้าป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันและสุดท้ายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะจะพาไปติดตามเรื่องของการสร้างบุญเพื่อให้ชีวิตมีความร่มเย็นในขณะเดียวกันถือเป็นการอนุรักษ์ผืนดินและรักษาธรรมชาติให้คงอยู่ในขณะเดียวกันก็สามารถป้องกันน้ำท่วมได้พักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยกลับมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวหนาวๆเพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามความเคลื่อนไหวด้านสุขภาพนะคะ วันนี้ยังคงตามต่อเรื่องของการนอนค่ะ ที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าการนอนถือเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดนะคะ แต่ละคนก็จะมีคุณภาพการนอนที่แตกต่างกันค่ะ หลายคนมีคุณภาพการนอนที่ดี แต่ก็ยังมีอีกเป็นจำนวนมากที่คุณภาพการนอนต้องบอกว่าแย่มากอะค่ะ นอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว เราจะนำเสนอโดยทบทวนอีกรอบหนึ่งว่าถ้าเกิดนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอจะก่อให้เกิดโรคอะไรตามมาบ้าง แล้วในขณะเดียวกันค่ะ จะมาแนะนำถือเป็นอาหารตัวช่วยที่กินไปแล้วจะทำให้นอนหลับสบายขึ้นและอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยง เพราะถ้าเกิดคุณกินเข้าไปจะทำให้คุณนอนหลับยาก ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ ตามที่เราเคยนำเสนอมาหลายครั้งเกี่ยวกับการนอนหลับว่าเป็นการพักผ่อนที่จำเป็นสำหรับทุกคน ถึงแม้ว่าแต่ละคนจะมีข้อจำกัดที่แตกต่างกัน ส่งผลทำให้ไม่สามารถนอนหลับพักผ่อนได้เพียงพอในวันนี้เราจะมาย้ำเตือนกันอีกครั้ง ถึงผลเสียของการนอนไม่พอ ที่นอกจากจะทำให้ร่างกายของเราอ่อนเพลีย และอารมณ์แปรปรวนได้แล้ว ถ้าเกิดเรานอนไม่พอติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ก็ยังทำให้ร่างกายมีความเสี่ยงในการจะเกิดโรคร้ายตามมาได้ด้วยค่ะ สำหรับ ห้า โรคที่จะเกิดขึ้นได้ถ้าหากว่าเรานอนไม่พอมีดังนี้ หนึ่ง หวัด คนที่นอนไม่เพียงพอติดต่อกันเป็นระยะเวลานานๆ อาจทำให้ร่างกายเรียนรู้วันเวลาลดลงได้นะคะ โดยมีการศึกษาในกลุ่มคนที่นอนน้อยกว่า แปด ชั่วโมงต่อวัน แล้วพบว่าคนกลุ่มนี้จะมีสมาธิลดลง มีความเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียมากขึ้น รวมถึงยังทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง ซึ่งก็แน่นอนล่ะค่ะ จะส่งผลไปถึงการทำให้ร่างกายเสี่ยงกับการติดโรคได้ง่าย และทำให้ร่างกายอ่อนแอลง โดยเป็นหวัดได้ง่ายมากขึ้น สอง โรคเบาหวาน นอกจากจะทำให้ร่างกายอ่อนแอและเป็นหวัดได้ง่ายแล้ว การนอนไม่พอหรือการนอนไม่หลับติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน ก็ยังส่งผลต่อระดับฮอร์โมนอินซูลินในร่างกายด้วย การนอนไม่พอทำให้การหลั่งฮอร์โมนอินซูลินผิดปกติ และเกิดภาวะดื้อต่อฮอร์โมนอินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคเบาหวานได้นั่นเองค่ะ สาม โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจสามารถเกิดขึ้นจากการที่เรานอนหลับไม่เพียงพอ โดยเกิดจากสารโปรตีนในร่างกายที่เข้ามาสะสมที่บริเวณหลอดเลือดหัวใจ และทำให้เราเป็นโรคเส้นเลือดอุดตันได้ โดยปกติแล้วสารโปรตีนเหล่านี้จะสะสมที่หัวใจมากขึ้น เมื่อเราตื่นนอน และจะลดลงเมื่อเรานอนหลับนะคะ ถ้าเกิดเรามีการนอนที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นการนอนไม่พอ นอนไม่หลับ หรือนอนหลับๆตื่นๆ จะทำให้สารโปรตีนสะสมที่หัวใจมากขึ้นได้นั่นเองค่ะ สี่ โรคไขมันในเลือดสูง การที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอ สามารถส่งผลต่อระบบการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย เกิดจากการที่ร่างกายหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลมากเกิน ซึ่งเมื่อร่างกายมีคอร์ติซอลมากเกินความต้องการ ก็จะไปกระทบให้เกิดการสะสมไขมันมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งไขมันที่บริเวณหน้าท้อง ต้นแขน และต้นขาค่ะนอกจากร่างกายจะมีไขมันสะสมแล้วทำให้เราดูอ้วนขึ้นแล้ว ก็ยังทำให้เกิดโรคไขมันในเลือดสูงได้อีกด้วย ห้า โรคหัวใจ การนอนน้อย นอนไม่เพียงพอ นอนไม่หลับ ทำให้ร่างกายมีความดันเลือด ความดันโลหิตสูงมากผิดปกติได้ ซึ่งถ้าหากร่างกายเกิดภาวะนี้แล้ว จะทำให้เกิดความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจเพิ่มมากขึ้นถึงสองเท่าเลยหลายคนมีปัญหาการนอนไม่หลับ กว่าจะนอนหลับสนิทได้แต่ละคืน ต้องใช้เวลานาน บางคนนี่นอนพลิกไปพลิกมาเป็นชั่วโมงก็ยังนอนไม่หลับ บางคนหลับไปแล้วแต่ก็มีอาการสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วพอตื่นขึ้นมาก็กลับไปนอนต่อไม่ได้อีก การแก้ไขจริงๆก็มีหลายวิธีนะคะ วันนี้เรามีคำแนะนำให้ลองรับประทานอาหาร ห้า ประเภท ที่จะช่วยทำให้หลับง่ายขึ้น มาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นด้วยผลไม้อย่างกีวีที่มีแคลอรี่ต่ำ แต่มีคุณค่าทางอาหารสูง โดยเฉพาะพวกวิตามินต่างๆ และยังมีแร่ธาตุทั้งแมกนีเซียม ฟอสฟอรัส แคโรทีนอยด์ ซึ่งสารอาหารเหล่านี้มีส่วนช่วยในการนอนหลับ สามารถทำให้เรานอนหลับได้เร็วขึ้น และยังทำให้เราหลับสนิท ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึกด้วยค่ะ สอง ชาคาโมไมล์การดื่มชาอุ่นๆ อย่างชาดอกคาโมไมล์สามารถช่วยทำให้กล้ามเนื้อในร่างกายผ่อนคลาย ช่วยทำให้เรานอนหลับได้เร็วขึ้น เนื่องจากชาคาโมไมล์จะมีส่วนช่วยเพิ่มระดับของไกลซีน กล้ามเนื้อในร่างกายที่เคยตึงเครียด ก็จะเกิดการผ่อนคลายลง ส่งผลทำให้นอนหลับได้ดีนั่นเองค่ะ สาม น้ำผึ้ง การดื่มน้ำผึ้งเล็กน้อยก่อนเข้านอนก็ช่วยแก้อาการนอนไม่หลับได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งสามารถช่วยให้ระดับอินซูลินในร่างกายเพิ่มขึ้น ส่งผลทำให้สารทริปโตเฟนเพิ่มขึ้นตามไปด้วย และจะช่วยกระตุ้นสมองรวมถึงระบบประสาทให้ผ่อนคลาย นอกจากการดื่มน้ำผึ้งเปล่าๆหนึ่งช้อนชาก่อนนอนแล้ว เราก็ยังสามารถผสมกับชาสมุนไพรหรือน้ำอุ่นได้เหมือนกันค่ะ สี่ นม นมอุ่นๆสักหนึ่งแก้วก่อนนอน นี่ถือเป็นอาหารที่ช่วยทำให้การนอนหลับของเราง่ายขึ้นได้ เนื่องจากนมมีกรดอะมิโนและวิตามิน บี หก ร่างกายจะนำไปสร้างเป็นสารเซโรโทนิน สารชนิดนี้ถือเป็นสารสื่อประสาทที่จะส่งผลต่อการทำงานของสมอง ทำให้นอนหลับสบาย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อ และทำให้เรานอนหลับได้เร็วขึ้นด้วย ห้า อัลมอนด์อัลมอนด์ถือเป็นอาหารที่มีคุณค่าสูงนะคะ สารอาหารในอัลมอนด์มีส่วนช่วยในการนอนหลับได้เป็นอย่างดีทีเดียว อย่างเช่นแมกนีเซียมในอัลมอนด์ช่วยทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ช่วยให้การนอนหลับของเราดีขึ้น รวมถึงในเม็ดอัลมอนด์นั้นก็ยังมีส่วนช่วยในการลดไขมันในเลือด ลดคอเลสเตอรอล ต้านอนุมูลอิสระ และช่วยทำให้ระบบการเผาผลาญทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วย คราวนี้ลองมาดูอาหารที่ทำให้นอนไม่หลับ ซึ่งเราควรจะหลีกเลี่ยงกันบ้างดีกว่าค่ะ เริ่มต้นจากชาเขียว ช็อกโกแลต โกโก้ ใครที่ดื่มชาเขียว โกโก้ หรือช็อกโกแลตก่อนนอน อาหารเหล่านี้บอกเลยนะคะ อาจทำให้เรานอนไม่หลับได้ เนื่องจากว่าในช็อกโกแลต โกโก้ และชาเขียว จะมีคาเฟอีนอยู่ค่ะ คาเฟอีนจะมีฤทธิ์ในการกระตุ้นประสาท ทำให้เราตื่นตัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกินอาหารที่มีคาเฟอีนก่อนนอน แน่นอนละจะส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับได้ สอง เครื่องดื่มชูกำลัง ถือเป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งที่มีคาเฟอีนซ่อนอยู่เช่นเดียวกัน คาเฟอีนในเครื่องดื่มชูกำลังก็มีฤทธิ์เช่นเดียวกันกับชาและกาแฟ ส่งผลทำให้เรามีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า สดชื่น และทำให้เรานอนไม่หลับได้ ในบางครั้งก็ทำให้เกิดอาการใจสั่นได้อีกด้วย สาม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งรวมไปถึงไวน์ต่างๆแนะนำเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มก่อนนอนค่ะ ถึงแม้ว่าผลในช่วงแรกที่ดื่มจะทำให้มีอาการง่วง แต่พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งอาจจะทำให้เราต้องตื่น เนื่องจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เหล่านี้เนี่ยจะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะ รวมถึงอาจทำให้มีอาการปวดศีรษะ ซึ่งก็จะส่งผลทำให้เรานอนไม่หลับได้ค่ะ เห็นไหมคะ การอดนอนนี่น่ากลัวกว่าที่หลายคนคิดไว้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นรายการคนหลังข่าว เราถึงพยายามจะนำเสนอวิธีการที่เป็นตัวช่วยทำให้คุณผู้ชมมีคุณภาพชีวิต และคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ เอาล่ะอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำเตือนกันหลายคนอาจจะคิดว่าวันธรรมดาคือวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยจะนอนน้อยจะอดนอนก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปนอนชดเชยกันในวันหยุดสุดสัปดาห์หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์ มีข้อมูลยืนยันออกมาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ว่า ไม่สามารถชดเชยทดแทนกันได้นะคะ เอาล่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของผู้นำในยุคดิจิทัลกับการป้องกันการทุจริตสักครู่เดียวค่ะ
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพจากธนาคารออมสิน วงเงินกู้ หนึ่งหมื่น ถึง สามแสน บาท หก เดือนแรกไม่ต้องชำระเงินงวด พร้อมฝึกอบรมทักษะเพื่อก้าวเข้าสู่อาชีพใหม่ๆ สมัครวันนี้ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด่วนมีวงเงินจำกัด ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ป้านั่นเหรอ อยู่คนเดียวมานานละ อาศัยเงินเก็บที่กินดอกเบี้ยธนาคาร ตาน่ากินมากลูก สุขภาพก็ตามอายุ หาหมอทีก็หนักหน่อย ร้อนๆหนาวๆ เพราะดีนะ ที่มีเงินเก็บอยู่บ้าง แล้วก็ได้ลุ้นโชคนิดๆหน่อยๆว้ายวันนี้ถูกหลายอยู่นะส่วนบ้านช่องก็ พอมีที่ซุกหัวนอนกับเขาเท่านี้แหละค่ะ
ฝากเงินและซื้อสลากออมทรัพย์ของธนาคารอาคารสงเคราะห์เงินต้นครบผลตอบแทนดีมีโอกาสถูกรางวัลและยังช่วยให้คนไทยมีบ้าน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะยังคงตามติดที่การอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่สิบสามที่ล่าสุดได้มีโอกาสรับฟังการบรรยายถึงมาตรการเกี่ยวกับทรัพย์สินในคดีทุจริตและผู้นำในยุคดิจิทัลกับการป้องกันการทุจริตไปติดตามรายละเอียดด้วยกันเลยค่ะ การอบรมหลักสูตรนักบริหารยุทธศาสตร์การป้องกันและปราบปรามการทุจริตระดับสูงหรือนยปสรุ่นที่สิบสามยังคงเน้นย้ำในเรื่องการป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันโดยต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนช่วยกันรณรงค์ให้เกิดเป็นรูปธรรมและขจัดให้หมดไปจากสังคมไทย อาจารย์เอื้อนขุนแก้วผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกาได้กล่าวบรรยายในหัวข้อมาตรการเกี่ยวกับทรัพย์สินในคดีทุจริตโดยระบุว่าการบังคับคดีในส่วนของศาลเพื่อที่จะดำเนินการริบทรัพย์สินของบุคคลทุจริตเอากลับคืนมาเป็นของแผ่นดินนั้นทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับคดีทั้งกฎหมายของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช กฎหมายคดีอาญาและกฎหมายพิเศษต่างๆมีกระบวนการบังคับใช้คดีแพ่ง ในส่วนคดีทุจริตมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เจ้าพนักงานเรียกรับเงินที่มีส่วนเกี่ยวข้องในส่วนราชการ สมาชิกสภาจังหวัด สภาเทศบาล ได้เรียกรับทรัพย์สินโดยมิชอบ ต้องระวางโทษจำคุก ยี่สิบ ปีหรือตลอดชีวิต การลงโทษจะมีโทษเบาหนัก ศาลจะพิพากษาลงโทษให้อยู่ในกรอบที่กฎหมายกำหนด โดยรับโทษตั้งแต่ประหารชีวิต จำคุก ปรับ และริบทรัพย์สิน แม้ว่าทรัพย์สินนั้นจะถูกแปลงสภาพเป็นที่ดิน เงิน ทองคำ ศาลจะดำเนินการริบทรัพย์ เพื่อนำกลับมาคืนเป็นของแผ่นดิน โดยบังคับใช้กฎหมายมาตรา สามสิบสอง สามสิบสาม และ สามสิบสี่ ทั้งนี้กฎหมายมาตรา สามสิบสอง กำหนดไว้ว่า ผู้ใดที่ทำหรือมีไว้เป็นความผิด ให้ริบเสียทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นของผู้กระทำความผิด และมีผู้ถูกลงโทษตามคำพิพากษาหรือไม่ โดยยอมรับว่าปัญหาที่พบในการบังคับคดี กรณีเจ้าหน้าที่ของรัฐที่กระทำความผิด เมื่อศาลสั่งยึดทรัพย์อาจจะเจอปัญหาด้านข้อกฎหมาย เพื่อจัดการขบวนการการทุจริต คือสินสมรส ทรัพย์สินที่ไม่มีอาจยึดอายัดได้ ทรัพย์ติดจำนอง เจ้าหนี้อื่นขอเฉลี่ย อีกปัญหาที่จะเจอหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาสั่งยึดทรัพย์ การทุจริตรายใหญ่ มีการซื้อทรัพย์สินที่ต่างประเทศ ผู้ทุจริตเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทรัพย์สินต่างๆที่กฎหมายยึดไม่ได้ เครื่องนุ่งห่ม เครื่องใช้ส่วนตัว เครื่องหลับนอนไม่เกิน สองหมื่น บาท สัตว์ สิ่งของ เครื่องมือ เครื่องใช้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ลูกหนี้ตามคำพิพากษา มีทรัพย์ติดจำนอง รวมถึงกฎหมายของสหกรณ์ที่กำหนดไว้ว่า ลูกหนี้ถือหุ้นในสหกรณ์ต่างๆ หากผู้ถือหุ้นเป็นหนี้สหกรณ์ ต้องชำระหนี้ให้สหกรณ์ก่อน ส่วนประเด็นการร้องขอให้ทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน กรณีร่ำรวยผิดปกติ มีทรัพย์สินมากขึ้นผิดปกติ มีหนี้สินลดลงผิดปกติ ได้ทรัพย์สินมาโดยไม่มีมูลเหตุ ตามกฎหมายมาตรา สามสิบเจ็ด หากผู้ที่ถูกกล่าวหาพิสูจน์ไม่ได้ว่าทรัพย์สินที่ร้องขอให้ตกเป็นของแผ่นดิน มีได้เกิดจากการร่ำรวยผิดปกติ หรือทรัพย์สินเพิ่มขึ้นผิดปกติ และไม่สามารถชี้แจงได้ อธิบายไม่ได้ ให้ศาลสั่งให้ทรัพย์สินนั้นตกเป็นของแผ่นดิน ดังนั้นประเด็นสำคัญที่ต้องการฝากไปถึงพี่น้องประชาชน ปปช และหน่วยงานราชการต่างๆ ต้องสะท้อนไปถึงประชาชนกรณีที่คิดมิชอบ คดีทุจริต บทลงโทษที่ต้องได้รับ นั่นคือการจัดการเอาผิดคนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงทรัพย์สินของบุคคลที่เกี่ยวข้อง เพื่อปราบปรามกวาดล้างขบวนการคดีทุจริต ประพฤติมิชอบทั้งหมด เชื่อว่าจะทำให้คดีทุจริตลดลงบ้าง เมื่อศาลสั่งริบทรัพย์เป็นหน้าที่ของปปช.ที่ต้องไปดำเนินการ ดังนั้นอาชญากรไม่ควรได้รับกำไรจากการกระทำความผิด ต้องถูกริบทรัพย์ทั้งหมด ดร.สุภชัยสุขนินทร์กรรมการอิสระและกรรมการกำกับดูแลความเสี่ยงธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยได้กล่าวบรรยายในหัวข้อผู้นำในยุคดิจิทัลเพื่อการป้องกันการทุจริตโดยระบุว่าการปราบปรามการทุจริตต้องตามเทคโนโลยีให้ทันเนื่องจากเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันทำให้การดำเนินชีวิตเปลี่ยนไปช่วยอำนวยความสะดวกชีวิตให้สะดวกสบายมากขึ้นทั้งด้านการเงินและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับโลกยุคดิจิทัลประกอบด้วยบล็อกเชนประกอบด้วยที่เก็บข้อมูลในแต่ละบล็อกเยอะๆต้องมีการกระจายวิวัฒนาการของบล็อกเชนมาจากการเงินพัฒนามาสู่ Metaverse คริปโตเคอเรนซีโลกการเงินที่ใหญ่ที่สุดแพลตฟอร์มเป็นตัวกลางให้ลูกค้ามาใช้บริการแต่เป็น Ecosystem จะเป็นการให้บริการที่ครบวงจรไม่ต้องผ่านตัวกลาง และที่กำลังได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่นั่นคือ Beyond เอ็น เอฟ ที เป็นคริปโตเคอเรนซีประเภทหนึ่งที่แสดงความเป็นเจ้าของของสินทรัพย์ณ ปัจจุบันมีการใช้กับสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างแพร่หลายสามารถรู้ได้ว่าใครเป็นเจ้าของมีอันเดียวทำซ้ำไม่ได้ตั้งโปรแกรมได้เช่นคนที่ขายต่อให้คนอื่นเจ้าของเดิมจะได้ loyalty fee ทุกครั้งที่ขายทำให้เวลานี้ศิลปินทุกคนและเด็กรุ่นใหม่มุ่งเข้าสู่โลก เอ็น เอฟ ที เนื่องจากมีคุณค่ารู้ที่มาหายากมีคุณประโยชน์ความพิเศษโชว์ได้เช่นหน่วยงานอยากให้คนเข้ามาใช้ประโยชน์ได้สำหรับ Metaverse คืออะไร โลกเสมือนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเปิดให้ผู้คนได้มีโอกาสมามีปฏิสัมพันธ์และสามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้มีการควบคุมและกระจายอำนาจอุปกรณ์ที่ใช้เข้าสู่โลกเสมือนประสบการณ์การเชื่อมต่อที่เหมือนจริงสามารถหาเงินได้จริงเช่นในตลาดเกมส์ดังนั้นสิ่งที่น่ากลัวนั่นคืออาจจะเกิดโอกาสทำความผิดในทุกด้านได้ทั้งนี้ Metaverse สามารถช่วยผู้ประกอบการในการทำธุรกิจได้เนื่องจากเป็นร้านค้าเกิดสกุลเงินเป็นเครื่องมือให้พนักงานทำงานร่วมกันแนะนำผลิตภัณฑ์เสมือนเก็บข้อมูล จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าในปัจจุบันนี้กฎหมายพร้อมที่จะจัดการกับผู้ที่กระทำความผิดทุจริตประพฤติมิชอบด้วยการริบทรัพย์ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่บุคคลนั้นแต่ยังรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนด้วยดังนั้นใครที่คิดจะกระทำการทุจริตแล้วก็อยากจะให้เปลี่ยนแนวความคิดกลับตัวกลับใจค่ะเพราะการทุจริตคอร์รัปชันถือเป็นภัยร้ายทำลายสังคมไทยมายาวนานแล้วธอสเปิดตัวสลากขานเพิ่มพูนหน่วยละ หนึ่งพัน บาทลุ้นรางวัลสูงสุด สอง ล้านบาททุกเดือนตลอด สาม ปีพร้อมโอกาสรับผลตอบแทนผันแปรตามคุณภาพสินเชื่อที่ดีที่สุดของธอส นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าเพื่อเป็นการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลที่ต้องการช่วยเหลือให้คนไทยมีบ้านพร้อมกับเพิ่มโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงทางเลือกในการลงทุนกับสลากออมทรัพย์ธอส.ที่มีความมั่นคงให้ผลตอบแทนดีและมีโอกาสถูกรางวัลสูงมากยิ่งขึ้นธอส.จึงได้จัดทำผลิตภัณฑ์สลากออมทรัพย์ชุดขานเพิ่มพูนสลากออมทรัพย์ชุดแรกของประเทศไทยที่ผู้ฝากจะมีส่วนทำให้คนไทยมีบ้านได้โดยตรงหน่วยละ หนึ่งพัน บาทอายุสลาก สาม ปีผลตอบแทนหน้าสลากร้อยละ ศูนย์จุดสาม ต่อปีลุ้นรับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด สอง ล้านบาทตลอด สามสิบหก งวดและมีโอกาสรับผลตอบแทนผันแปรอีกร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด ต่อปีรวมรับผลตอบแทนร้อยละ หนึ่ง ต่อปีเริ่มรับฝากตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกรางวัลครั้งแรกวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำหน่ายผ่านช่องทาง Mobile Application จี เอช บี All และธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศหรือ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์และติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชัน จี เอช บี All และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ